ทำไมพ่อกับแม่ต้องเอาเงินมาให้พี่ด้วย เงินตั้ง300,000ไม่ใช่น้อยๆเลยนะพี่
ใช่ พ่อกับแม่ทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะ หนูกับพี่เคอ่ะไม่เห็นด้วย
พี่เมย์ พี่และพ่อแม่ทำแบบนี้ก็ไม่ถูก เงิน300,000 บาท built-in ได้แค่บ้านหลังเดียว และบ้านอีกหลังหนึ่งล่ะจะให้ผมทำไง
ฮัลโหลค่ะแม่
ฮัลโหลเมย์พ่อแกบอกว่าเดี๋ยวจะโอนเงินไปให้แก300,000เดี๋ยวลูกเอาเลขบัญชีส่งมาให้แม่หน่อยนะ
เอา แม่ แล้วพ่อจะโอนเงินให้เมย์ทำไมล่ะคะ เมย์ไม่ได้ขอสักหน่อย
พอดีพ่อกับแม่เพิ่งขายที่ดินแถวบ้านได้เงินนิดนึงน่ะ
ขายได้พ่อกับแม่ก็เก็บเอาไว้สิคะ จะมาให้เมย์ทำไมล่ะ
เอาเถอะนาลูกรีบส่งเลขบัญชีมาให้แม่นะแค่นี้ก่อนนะลูกเดี๋ยวว่างๆแม่ค่อยอธิบายให้ลูกแล้วกันนะ
อะไรของแม่เนี่ย ซักผ้าต่อดีกว่า
พี่เค พี่รู้ไหมพ่อกับแม่สร้างเรื่องอีกแล้วนะ
เรื่องอะไรเหรอ
ก็พ่อกับแม่สิโอนเงินให้พี่เมย์ตั้ง300,000
จริงเหรอ แล้วคุณรู้ไหมว่าโอนให้ทำไม
รู้สิ ก็แม่ขายที่ดินบ้านหลังนั้น
เดี๋ยวคุณไปเอาโฉนดที่ดินบ้านหลังใหม่ของเรามานะ แล้วเดี๋ยวเราไปหาพี่เมย์กัน
ได้ค่ะ
วันนี้ต้องเคลียร์กับพี่เมย์ให้รู้เรื่อง
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ เอ้า พวกเธอสองคนมาได้ไงเนี่ย
เราสองคนมีเรื่องจะเคลียร์กับพี่
เคลียร์อะไร พี่ไม่เข้าใจ
ก็ที่ดินที่บ้านไง พ่อกับแม่ขายที่ดินที่บ้านได้เงินมาเอามาให้พี่คนเดียว แล้วเราสองคนทำไมถึงไม่ได้
พ่อบอกว่าเงินที่ขายที่ดินได้ก็มาซื้อบ้านพวกเธอสองหลัง ส่วนพี่เป็นผู้หญิงที่แต่งงานออกมาแล้ว ถ้าจะเอาบ้านมาแบ่งให้พี่ มันไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่
ทำไมพ่อกับแม่ต้องเอาเงินมาให้พี่ด้วย เงินตั้ง300,000ไม่ใช่น้อยๆเลยนะพี่
ใช่ พ่อกับแม่ทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะ หนูกับพี่เคอ่ะไม่เห็นด้วย
ก็พ่อบอกว่าปกติพวกเธอสองคนมัวแต่ยุ่งกับงานไม่มีเวลา built-in บ้านหลังใหม่ พอดีพี่เคยทำงานเกี่ยวกับ built-in บ้านมา ที่พ่อกับแม่โอนเงินให้พี่300,000ก็เพื่อมา built-in บ้านให้พวกเธอสองคนไง ครอบครัวเราก็มีแค่พี่กับเคสองคนพี่น้อง แค่พาเมล่ากับเคมีชีวิตที่ดีขึ้น แค่นี้พวกเราทุกคนก็มีความสุขแล้วล่ะ
พี่เมย์ พี่และพ่อแม่ทำแบบนี้ก็ไม่ถูก เงิน300,000 บาท built-in ได้แค่บ้านหลังเดียว และบ้านอีกหลังหนึ่งล่ะจะให้ผมทำไง
ใช่ บ้านที่เหลืออีกหลัง อะไรก็ไม่ได้ทำเก็บไว้ก็ไม่มีประโยชน์ พี่เอาไปเถอะ
นี่ พี่รับไว้ไม่ได้หรอกบ้านหลังนี้พ่อกับแม่ซื้อให้พวกเธอสองคนนะ
พี่เมย์ บ้านทั้งสองหลัง ผมไม่มีเวลาไป built-in หรอก พี่ก็รู้งานที่บริษัทผมยุ่งขนาดไหน ผมไม่มีเวลาไปทำเรื่องพวกนี้หรอก ให้พี่อ่ะก็รับไว้เถอะ
แต่ว่า
พี่เมย์หนูรู้พี่กับพ่อแม่ทำทุกอย่างเพื่อเราสองคน และไม่อยากให้หนูคิดมาก หนูรู้ค่ะ ตั้งแต่เล็กจนโต ที่บ้านมีอะไรดีๆ พี่เมย์ก็จะยอมให้พี่เคตลอด ปกติพี่ก็จะคอยช่วยเหลือเราสองคนตลอด หนูจำได้ ตอนที่หนูกับพี่เคเปิดบริษัทใหม่ๆ ก็มีแต่พี่เท่านั้นแหละที่คอยสนับสนุนเรา ตอนนี้ชีวิตเราสองคนก็ไม่ขาดเหลืออะไรแล้ว บ้านหลังนี้พี่ก็เก็บไว้เถอะนะ
พาเมล่าเค พี่รับไว้ไม่ได้จริงๆ
พี่เมย์ตอนที่ผมเป็นเด็ก ไม่ว่าจะเป็นของอร่อย หรือว่าของอะไรดีๆ พี่ก็เก็บให้ผมตลอด ในตอนที่ผมเจอปัญหา พี่ก็เป็นคนแรกที่คอยช่วยเหลือผม ตอนนี้ชีวิตการเป็นอยู่ของผมก็ดีขึ้นมากแล้ว ถึงเวลาแล้วที่ผมต้องตอบแทนพี่บ้าง ในเมื่อพ่อกับแม่ยกบ้านสองหลังนี้ให้ผมแล้ว มันก็เป็นสิทธิ์ของผมที่ผมจะทำอะไรก็ได้ พี่รับไปเถอะนะ
Someday you might be a homeowner, you might even play guitar.
เอาล่ะพี่เมย์ ผมยังมีธุระต่อ ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะ
อ้าวจะรีบไปไหนล่ะอยู่กินข้าวกับพี่ก่อนสิ
ไม่ละพี่ ผมยังมีธุระต่อจริงๆ ผมไปก่อนนะ
พี่เมย์หนูไปก่อนนะคะพี่เมย์
เออพี่เมย์ เงิน300,000 บาทที่พ่อกับแม่ให้ไว้ พี่ก็เอาไป built-in บ้านหลังนั้นของพี่เลยนะ ถ้าไม่พอก็บอกผมนะครับ ส่วนบ้านของผมเดี๋ยวผมจัดการเอง เออเมียจ๋าเมื่อกี้คุณทำได้ดีมากเลยนะ
แน่นอนอยู่แล้วหนูก็ฝึกมาจากพี่นั่นแหละ